ลองทำคางคนละครึ่งนะฮะครึ่งหนึ่งหมอปั๊บครึ่งหนึ่งหมอพิมพ์นะฮะแล้วเรามาเทียบกันดูว่าเอ๊ะคางสองข้างทรงเป็นยังไงนะฮะ
ทรงเหมยตู หนูปั้นเอง
Reference by ตัวเอง
reference ตัวเองด้วยปั้นเอง
อันนี้ปั้นเอง
by เหมยตู
สวัสดีครับหมอปั๊บครับจาก zuzuclinic สาขาอุดมสุขครับ
สวัสดีค่ะ หมอพิมพ์ค่ะ จาก zuzuclinic สาขาทาวน์อินทาวน์ค่ะ
ครับแล้วก็หมอโอ๊ตนะฮะจาก zuzuclinic สาขาอโศกนั่นเองนะฮะวันนี้มาทำอะไร
วันนี้มา
มาช่วยกันปั้นคางของน้อง reception จาก
ปั้นคาง
zuzuclinic อโศก
ถูกนะฮะดังนั้นเป้าหมายของพี่นะฮะก็คือพี่จะให้หมอปั๊บหมอพิมพ์นะฮะลองทำคางคนละครึ่งนะฮะครึ่งหนึ่งหมอปั๊บครึ่งหนึ่งหมอพิมพ์นะฮะแล้วเรามาเทียบกันดูว่าเอ๊ะคางสองข้างทรงเป็นยังไงนะฮะ
เอาจริง
ก็ออกมาไม่เหมือนกัน
อะไรนะ
ออกมาคนละทรง
มันจะ
เอาก็เป็นการทดลองไงว่าทรงมันออกมาข้างไหนสวยกว่ากันแล้วก็ให้เขาเลือกกันว่าเอ้ยเขาชอบข้างไหนอะไรแบบ
เออ
แล้ว 1 ปีข้างหน้าค่อยมาเปลี่ยน
นี้
ค่อยมาเปลี่ยน
ถูก
ไปละ
ไปจับวาดเลยครับตอนนี้หมอปั๊บคิดอยู่ในใจฮะ
ก็ปกติเวลาเติมคางก็จะหนุนตรง ด้านหน้าก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราเติมยาวลงมาเลย จะเห็นว่าบางคนเนี่ยเติมคางมาทำไมมันดูยื่นไปข้างหน้าดูเป็นแม่มดเป็นมะม่วงเพราะว่าบางคนไม่ได้หนุนด้านหน้าพอเวลาซิลิโคนเติมไปมันลังขึ้นข้างบนนะครับก็เลยต้องหนุนแนวนี้ด้วยแล้วก็เติมความยาวด้วยนะครับ
ไม่น่าเป็นมะม่วงนะพี่ว่าทรงนี้ต้องขนุน
พี่หมอ
ไหนขอดูทรงหน่อยว่าคุณอยากได้ทรงอะไรที่คุณบอก
อ๋อเอา
มาเปิดทรงหน่อยเร็ว
reference มาเปิด
อยากได้ทรงแบบเหมยตูทรงเหมยตู หนูปั้นเอง
reference by ตัวเอง
reference ตัวเองด้วยปั้นเอง
อันนี้ปั้นเอง
by เหมยตู หนูไม่เหมือนตรงไหนคะ เหมือนนะคะ
อ่ะทุกคนดู
ทุกคนดู
ทุกคนนะคนดูทางบ้านนะดูคางที่เขาทำและดูคางคนอื่น
เดี๋ยวดูค่ะ
โอ้ นี่อีกคนหนักใจอ่ะคือคนฉีดคนนี้และคนนี้
ยากละ ยากละ อ่ะวัดเลยแล้วกัน
ตอนนี้นะครับก็จะเป็นฝ่ายหมอพิมพ์เริ่มก่อน นะฮะหมอพิมพ์คิดว่าจะใช้เทคนิคใดครับสำหรับคางข้างขวาของน้องมิ้น
อ๋อตอนนี้จะใช้เข็มทู่ก่อนตอนแรกค่ะ เข้าไปหนุนตรงนี้ก่อน หนุนตรงกลาง พอหนุนเสร็จแล้วค่อยมาเติมข้างล่าง
คำครึ่งเดียวแล้วก็ทิ้งไว้ดีไหม
ก็มั้งคะไม่ได้นะ
เอาไม่หนูก็ทำคางครึ่งเดียวไงแล้วหนูก็แบบเอาให้คนไข้ดูว่าเอ้ยเนี่ยคนไข้คะถ้าเกิดทำคางหนึ่งข้างเนี่ยครึ่งเดียวเนี่ยมันจะเปลี่ยนอย่างนี้นะคะ
มันเปลี่ยน
เราคือพี่หมอก็หนีกลับเลยไม่ได้
อีกประมาณสัก6 เดือนค่อยมาเติมเพิ่มไง เพื่อจะได้เป็น reference ให้ลูกค้าได้เห็นว่า เธอทำข้างนึงเสร็จปุ๊บ จะได้เห็นเปรียบเทียบว่าเอ้ยข้างนี้ทำลูกค้ามันสวยทันทีเลย
อันนี้คือแกะหรือยังคะ
เรียบร้อย
พี่หมอว่าไงคะ
เป็นพี่นะพี่จะทำฟิลเลอร์ครึ่งหนึ่ง HIFU ครึ่งหนึ่งโบท็อกอีกสักครึ่งหนึ่ง
อย่างละครึ่ง
ใช่อย่างละครึ่งแล้วก็
ให้แตกต่างให้สวยครึ่งนึง
ให้สวยที่สุดไปเลยแบบปิ๊งปิ๊งว่าเนี่ยถ้าเกิดทำสวยสุดเนี่ยจากข้างที่ไม่ทำเลยเลยจนมาถึงข้างที่ทำเสร็จแล้วสวยขนาดไหน
ข้างหนึ่ง
อ๋อแล้วเวลาเรารับลูกค้าถ้าด้านสวยก็สวัสดีค่ะอย่างเงี้ย
จ้าต้องหันหน้าที่สวยที่สุดแล้ว
ถ้าลูกค้าบอกว่าอ้าวน้องมินคนเก่าไปไหนอยู่นี่ค่ะ
ถูกอย่างนั้นแหละไปพิมพ์ฉีดลุย
โอเค ได้ฝากถือหน่อย
นี่หมอตูเบาๆนะ
ระหว่างปล่อยน้องหมอฉีดนะฮะพี่หมอก็จะไปฉีดโบท็อกซ์ห้องข้างๆนะฮะมีลูกค้าอยู่แต่ว่า เนื่องจาก reception เราอยากจะสวยนะฮะก็เลยให้น้องหมอใช้ฝีมืออย่างเต็มที่นะให้เวลาเขานะให้เวลาเขา นี่ดูสีหน้า นี่คือสีหน้าของคนที่แบบมีความสุขนะครับเห็นไหมยิ้มยิ้มเขาก็ยิ้มเขายิ้มด้วยเห็นไหม นี่เขามีการส่งซิกด้วยเยี่ยมสุดยอดไปเลยจ้า ยอด
แต่ว่ามือจิกหมอนไป
<laughs> แต่
แต่ว่ามือจิกหมอนไปแล้ว
นะ
ตอนนี้เติมไป1 cc แล้วนะครับก็หนุนไปบริเวณด้านหน้านะครับทำให้คางเนี้ยดูพุ่งมาด้านหน้ามากขึ้น ให้มันรับแสงมากขึ้นเนาะแล้วก็เติมลงมาด้านล่างหน่อยนึงแต่ว่าเดี๋ยวเรายังเหลืออีก1 cc นะครับเดี๋ยวจะเติมให้คางดูยาวกว่านี้ดูหน้าเรียวกว่านี้นิดนึงนะครับ
ตรวจงานนะครับตรวจงานเอามากล้องหน้าตรงไหนขอวิเคราะห์หน่อยซิที่น้องเขาถ่ายมา เราดูกล้องมุมตรงกันนะครับจะเห็นว่าคางในความยาวในส่วนนี้เห็นไหมก็จะมีความยาวที่ชัดเจนมากขึ้นทีนี้เราหัน45องศา ดูวืดเห็นไหมถ้าเรามองมุมเนี้ย จะเห็นว่าเขาก็จะมีความแบบมีความโค้งมาข้างหน้าแต่ก็ไม่ได้เชิดขนาดจะเป็นแบบเหมือนคางมะม่วงถูกไหมอาหารอีกข้างนึงเห็นไหมให้เราดู slope จากจมูกปากคางเห็นว่าจะอยู่ในแนวระนาบเดียวกันอันนี้ถือว่าถูกต้องตามมาตรฐานอุดมคตินะฮะเช็คอีกข้างนึงดูซิเห็นป่ะจมูกปากคางอยู่ในเนี่ยเส้นระนาบเดียวกัน นะ ผ่านก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาคางแบบนี้เห็นป่ะว่าหมอปั๊บกับหมอพิมพ์อ่ะเขาก็สามารถดีไซน์ได้เห็นป่ะว่ามันคิดเหมือนพี่เลยไม่คิดตอนฉีดคือพี่ไม่ได้อยู่นะพี่ไม่ได้คุมด้วยพี่ไปฉีดฟิลเลอร์ห้องข้างๆอยู่นะครับเห็นป่ะเขาก็สามารถทำตามที่เหมือนกับพี่คิดในหัวไว้ได้ ก็ถือว่าผ่านดีมากเรู้สึกไง
การบ้าน
รู้สึกดีพี่หมอหนูมีคางแล้วหนูไม่ต้องพึ่งเหมยตูแล้ว
ทำไมไม่ฉีดทีละครึ่ง <laughs> แล้วก็เก็บไปให้ลูกค้าดู
หนูกลัวลูกค้ากลัวหนูอะแบบสวัสดีค่ะใบหม่อนค่ะสวัสดีค่ะใบมิ้นค่ะไม่เอา
ไม่ดีเหรอ
ไม่ดีเท่าไหร่
โอเค ถ้าเกิดใครอยากจะมีอะไรปรึกษานะครับ ก็ปรึกษาหมอปั๊บได้ที่สาขาอุดมสุขนะครับ แล้วก็หมอพิมพ์ที่สาขาทาวน์อินทาวน์นะฮะ อนาคตจะมีสาขาไหนเพิ่มอีก รอหาหมอได้ก่อนนะฮะ เพราะกว่าจะหาหมอสักคนหนึ่งที่ฝีมือได้อุดมคติตรงกันมันยากมากนะฮะ ไอสถานที่หาไม่ยากหรอกแต่หาหมอหายากกว่านะ โอเคครับ มีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายไหมทั้งสองคน
สำหรับใครที่กังวลเรื่องคางนะครับ หรือว่าอยากสอบถามเรื่องฟิลเลอร์ ควรเติมอะไรดี ปรับรูปหน้ายังไงดี ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ กับหมอที่ zuzuclinic สาขาอุดมสุขนะครับ
เฮ้ยคุณผ่าได้ด้วยนี่เห็นบอกใช่ไหม
ได้ครับก็เข้ามาสอบถามได้เลยทำตาสองชั้น เสริมจมูก ลองเข้ามาคุยกัน
สมมติฉีดไปแล้วชอบแต่ไม่อยากโดนเข็มบ่อย นี่ไงก็สามารถคุยเรื่องผ่ากับหมอปั๊บต่อได้เลยเหมือนกันมาฉีดกับพี่หรือมาฉีดกับหมอพิมพ์อย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชอบคางแบบนี้แล้วอ่ะอยากเอาทรงเนี้ยก็นัดไปหาหมอปั๊บเลยแล้วก็ดูทรงไว้จะได้วัดองศาวัดมุมวัดความยาวว่าอ๋อโอเค คุณชอบคางยาวประมาณนี้ องศาประมาณนี้ พอมันสลายหมดปุ๊บก็ลุยเลยผ่าศัลยกรรมก็จะได้อยู่ตลอดไป <laughs> ประมาณนี้นะไม่มีนะแบบว่า10 ปีหมดอายุไม่มันไม่มีปัญหาก็อยู่ของมันแหละ ยกเว้นว่าเบื่อจะถอดออก ประมาณนี้หมอพิมพ์อยากฝากอะไรคนดูไหม
ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าใครอยากสนใจอยากจะปรับรูปหน้านะคะ หรือว่าไม่เข้าใจอยากเข้ามาปรึกษาก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ zuzuclinic สาขาทาวน์อินทาวน์ค่ะ
โอเคงั้นพวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนกระจายตามสาขานะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ